สรุปเกมสั้นสยองนะครับ เรามาอยู่กันในเกม Fear of Fathom Home Alone เป็น episode แรกของเกมเนื้อเรื่องสั้นที่จะเล่าถึงเหตุการณ์ของเด็กหนุ่มอายุ สิบสี่ ปี ที่ต้องอาศัยอยู่ในบ้านคนเดียวในช่วงวันหยุดฤดูร้อน เนื่องจากพ่อและแม่ของเด็กคนนี้ต้องไปทำงานนอกบ้าน ซึ่งทำให้เด็กคนนี้ก็มีพฤติกรรมที่นอนไม่เป็นเวลา แล้วเด็กคนนี้ก็มักจะตื่นขึ้นมาในช่วงเวลากลางคืนนะครับในคืนหนึ่งนะครับ เด็กได้ตื่นขึ้นมาและพบว่าการบ้านของเขายังไม่เสร็จนะ ก็เริ่มที่จะต้องไปทำการบ้านก่อน แต่ว่าเขาก็รู้สึกท้องหิวขึ้นมา ก็เลยส่งข้อความหาคุณแม่นะครับว่าเขาหิวมากกำลังจะสั่งพิซซ่ามากิน แต่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ได้เตรียมอาหารเอาไว้แล้ว โดยพ่อได้ทำลาซานญ่าเอาไว้ในตู้เย็น ก็ลงไปเวฟ โดยคุณแม่ได้ส่งข้อความมาว่าเดี๋ยวจะกลับภายในอีกสองวันนะครับ ทำให้เราก็ส่งข้อความหาเพื่อนว่าเดี๋ยวจะชวนเพื่อนมาเล่นเกมที่บ้านนะครับ เพื่อนก็ตอบตกลงครับต่อมาเราจะลงมาด้านล่างเปิดตู้เย็นแล้วก็เวฟอาหาร หลังจากนั้นเราก็จะได้พบว่ามีชายแปลกหน้านะครับ ได้ยืนเดินมองไปมองมาอยู่ที่หน้าสวนบ้านเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเวฟอาหารเสร็จนะครับ ก็จะมากินอาหารที่หน้าทีวี ในระหว่างที่เรากำลังกินอาหารแล้วก็ดูทีวีอยู่ เหมือนจะมีเงาดำๆขึ้นไปชั้นบนของห้องเราด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านนะครับ ซึ่งสิ่งผิดแปลกนี้ทำให้เราไปสำรวจบ้านครับ แล้วก็ได้รู้ว่าประตูหลังบ้านของเราได้เปิดออก แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาในบ้านเราแล้วนะครับ ซึ่งเราก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพื่อนเรานะครับที่เราชวนมาเล่นเกม แต่ว่ามีข้อความส่งมาว่าเพื่อนไม่สามารถไปบ้านเราได้ในวันนี้นะครับ จะไปเป็นพรุ่งนี้แทนนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่เข้ามาในบ้านจะไม่ใช่เพื่อนเราแล้วนะครับ อาจจะเป็นใครบางคนที่เข้ามานั่นเองนะฮะ ซึ่งทำให้เหตุการณ์นี้เราต้องไปสำรวจบ้านนะครับ เราก็ได้พบว่าประตูด้านหลังของบ้านได้ถูกเปิดเอาไว้อย่างปริศนา หลังจากนั้นเด็กก็เริ่มมีความกังวลเกิดขึ้น จนกระทั่งก็ได้ปิดทีวี แล้วก็ขึ้นมาด้านบนปิดประตูล็อกเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มทำการบ้านให้เสร็จแล้วก็เผลอหลับไปครับด้วยความที่เด็กนั้นนอนไม่เป็นเวลาทำให้เด็กตื่นขึ้นมาในช่วงเที่ยงคืนครึ่ง แล้วก็ได้พบข้อความของคุณแม่ว่าตอนนี้คุณแม่ได้ฝากให้เพื่อนบ้านเป็นหูเป็นตาแล้วก็ดูแลความปลอดภัย ถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้น หลังจากได้ข้อความปุ๊บทำให้เราไปนอนที่เตียงนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะตื่นขึ้นมาทีนึงในช่วงตีหนึ่งครึ่งครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะตื่นขึ้นมาเพราะเราหิวน้ำนะครับ เราลงไปด้านล่างเพื่อที่จะเปิดตู้เย็นแล้วก็ดื่มน้ำนะครับ หลังจากนั้นเราขึ้นมาเราก็ได้พบกับเมสเสจข้อความบางอย่างนะครับ ที่ดูเหมือนว่าจะมีรูปที่คุณแม่ส่งมานะครับ รูปที่คุณแม่ส่งมาจะมีรูปของชายปริศนาที่ยืนอยู่ตรงหน้าบ้านเรา โดยเพื่อนบ้านตรงข้ามได้ส่งมาหาให้คุณแม่ดูว่าเหมือนมีใครบางคน ยืนทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ที่หน้าประตูนะครับ เราได้ลงไปสำรวจที่หน้าต่างแล้วก็ได้พบว่ามีชายปริศนาได้ยืนพยายามจะเปิดประตูหน้าบ้านเรานะครับ ซึ่งด้วยความตกใจของเด็กวัย สิบสี่ ขวบนะครับ เขาเลยตัดสินใจว่าจะไปหลบที่เตียงนะครับ และคุณแม่ได้ส่งข้อความมาบอกว่าตอนนี้จะมีตำรวจไปหานะครับ ให้อยู่ในห้องล็อกประตูแล้วก็หลบที่ใต้เตียงนะครับ ห้ามเปิดประตูให้ใครเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเกิดได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ซึ่งตัวเกมก็จะมีฉากจบด้วยกันอยู่ สาม แบบครับ ฉากจบแรกคือเราจะขึ้นมาที่ห้องนอนเสร็จแล้วเราก็จะลงไป แอบอยู่ใต้เตียงนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีเสียงกริ่งดังขึ้นนะครับ ซึ่งคุณแม่ได้ส่งข้อความมาบอกว่าเพื่อนบ้านได้เข้ามากดกริ่งเพื่อให้เราลงไปด้านล่าง ทำให้เรานั้นลงไปด้านล่าง แต่ก็ได้พบว่าไอ้ชายแปลกหน้าเนี่ยมันหลบอยู่ที่ห้องนอนของพ่อและแม่นะครับ แล้วก็พร้อมที่จะจัดการเรานั่นเองส่วนในฉากจบแบบที่สองนะครับ คือเราจะรออยู่ที่หน้าประตูนะครับ จนกว่าจะมีเสียงตำรวจมา แต่ว่าเราจะได้พบว่ามีชายแปลกหน้าได้ดักรออยู่ที่หน้าประตูของห้องนอนพ่อกับแม่เราแล้วนะครับ ทำให้เราที่ไหวตัวทันนะครับ ก็เลยรีบเข้ากลับเข้าไปที่ห้องนอน แล้วก็รอจนกว่าตำรวจจะมานั่นเองนะครับ ในฉากจบนี้คุณตำรวจก็จะมาจับโจรได้สำเร็จนะครับ ในส่วนต่อมาคนที่กดกริ่งก็คือเพื่อนบ้านของเราที่มาช่วยเหลือแล้วก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจให้ด้วยนั่นเอง ส่วนฉากจบอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นฉากจบที่เรานั้นเนี่ยได้เปิดประตูให้กับชายแปลกหน้าโดยที่ไม่ได้อ่านข้อความของคุณแม่นะครับ ทำให้ชายแปลกหน้าได้เปิดประตู แล้วก็หันมาจัดการเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วโจรคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะดักรอเด็กคนนี้ตั้งแต่ตอนช่วงเย็นแล้วนะครับ เพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าอยู่บ้านคนเดียว แล้วโจรก็รู้ว่ามีเด็กอยู่คนเดียวอยู่ในบ้านนะครับทำให้โจรก็เริ่มไปตรวจสอบนะครับว่าเขาสามารถเข้าไปในห้องโดยใช้ประตูด้านไหนบ้างนะครับ เขาก็ได้รู้ว่ามีประตูด้านหลังที่มันไม่ได้ล็อกอยู่นั่นเองนะฮะ ทำให้เขาสามารถแอบเข้ามาในห้องได้อย่างสะดวกมากๆเลย และนอกจากนั้นนะครับ เหมือนกับว่าโจรคนนี้เนี่ยจะดักอยู่ในห้องของคุณพ่อคุณแม่ตอนที่เรากำลังกินอาหารอยู่ที่หน้าทีวีนะครับ เพื่อเป็นการสำรวจว่าเขาสามารถที่จะเข้ามาจัดการเด็กได้ในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะนั่นเองนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรนะครับ ซึ่งในฉากจบแบบดีก็คือเราจะรอตำรวจมานะครับ โดยที่เราจะล็อกประตูเอาไว้ ทำให้โจรไม่สามารถเข้ามาจัดการเราได้เลยนะ และนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปเนื้อเรื่องของเกม Fear of Fathom Home Alone episode ที่ก็ทำให้เราได้รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องมีไหวพริบในการตัวรอด แล้วก็ควรจะโทรแจ้งตำรวจด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าครับ มีเกมไหนที่อยากจะให้ทำเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ รวมไปถึงฝากกด follow ที่เพจ TikTok ด้วยนะครับ ผมก็จะมีการทำคอนเทนต์เนื้อหาสั้นๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้าครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ